สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถตู้หัวจรวดนะครับนะมาชี้เป้ากันบ้างครับคันนี้เป็นตู้ทึบนะครับเหมาะสำหรับเอาไว้ส่งของแล้วก็วิ่ง รับงานต่างๆได้เลยนะครับแล้วก็รถสวิตอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถประยุกต์ได้หลายรูปแบบครับเพราะว่าด้านหลังนี้โล่งสายแคมปิ้งก็ทำได้นะครับ คันนี้รายละเอียดเป็นตัวหลังคาเตี้ยครับปี สองพันสี่ ครับ แอล เอช หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นตัวดีเซล ห้า แอล สามพัน ซีซี ครับเกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power มีแอร์ด้านหน้าครับใช้ได้นะครับ ของแต่งพอมีครับ ท้ายนี้เป็น custom นะครับกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้า มองข้างก็ปรับและพับไฟฟ้าได้ครับ ล้อแม็กยางใหม่ครับปลายปี ยี่สิบสอง นะแบตใหม่น้ำมันเครื่องใหม่ แล้วก็น้ำยาหม้อน้ำนี่ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วด้วยครับคันนี้เป็นรถตู้ ป้ายเขียวแท้กรุงเทพครับภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนนะครับ ราคาคันนี้ผู้ขายตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับสนใจก็สามารถดูรถได้แถวสมุทรปราการคันนี้อยู่แถวบางบ่อนะครับ ก็ช่องทางติดต่อก็ลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเลยครับมีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยสามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นโอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ